สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกของการเรียนการสอนในช่วง ที่เราหยุดอยู่กับบ้านนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .4 ในปีนี้นะคะ วิชาภาษาไทยนักเรียนจะเรียนกับครูเก๋นะคะ อันนี้เป็นคลิปการเรียนการสอนแรกนะคะ ครูก็จะทบทวนนะคะ จะเริ่มจากการทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดโดยในวันนี้นะคะ ครูจะพูดถึงแม่กอกาก่อนนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากมาทายปริศนาคำทายที่จะให้ดูต่อไปนี้ก่อนนะคะ ฉันคืออะไรไว้ใช้กราบแม่ มีสีขาวแท้กลิ่นหอมชื่นใจ อันนี้จะต้องเป็นคำในแม่กอกานะคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ย ถ้าใครรู้แล้วก็ตอบคำถามในใจนะคะ ไปข้อต่อไปปริศนาที่สอง อะไรเอ่ยเป็นสัตว์แสนรู้อยู่ในทะเล รูปร่างคล้ายปลาแต่ไม่ใช่ปลาเลี้ยงลูกด้วยนม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครรู้คำตอบนะคะ เดี๋ยวด้านล่างเนี่ยพอดู คลิปเสร็จนักเรียนไปโพสต์ตอบคำถามของตัวเองไว้ใต้ความคิดเห็นข้างล่างคลิปนี้ได้นะคะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะคำในมาตราแม่กอกานะคะ คำที่อยู่ในแม่กอกาเนี่ยก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะอย่างทั้งหมดเนี่ยเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดทั้งนั้นเลยแต่มีคำใดนะคะที่เขียนได้ถูกต้อง นะคะ ข้อที่1นะคะต่อไปนะคะข้อที่2ข้อไหนคะคือคำที่สะกดได้ถูกต้อง ข้อที่3นักเรียนฝึกอ่านไปด้วยนะคะคำพวกนี้นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ ผ่านไปข้อ4นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5ค่ะนักเรียนไปย้อนดูได้นะคะว่า แบบฝึกหัดที่ครูให้ทำทั้ง5ข้อนี้ มี อะไรบ้างนะคะแล้วนักเรียนก็เขียนคำตอบของนักเรียนลงมานะคะ อันนี้เป็นงานชิ้นแรกนะคะที่เดี๋ยวนักเรียนจะต้องทำส่งครูแล้วครูก็จะมีการเช็คว่าใครที่เข้ามาทำแล้วนะคะ ครูจะรอนะคะให้นักเรียนส่งคำตอบใต้ โพสต์คลิปการเรียนการสอนอันนี้นะคะ อย่าลืมส่งคำตอบเข้ามากันนะคะ ค่ะ